สวัสดี เบิดซุผู้ซุคน มันสิพาไป ยามกับหนูคือเก่ากับบรรยากาศเช้าๆกับดอนกลางน้ำของหมายใหม่ ใส่กับไว้นี่เก้าหลัง มันสิถูกบ่ ไปเบิ่ง ดอนน้อยๆเองเด้อยู่กลางคลอง เราสิพาไปเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ สบายดี นี่บัดกับบรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่กลางน้ำคลองแท้ๆเลยมื้อนี้ แนวเรือมา อยู่กลางน้ำคลองหมายใหม่ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกับเก้าหลังบ่ได้ใส่ไกลกันอีกแค่ม่อๆแถวนี้แหละ ไปพาไปเบิ่ง แป๊บหนึ่งเอาเครื่องก่อน มา ไปไปเบิ่งหลังแรกใช้ม่อๆเรือนี่เลยติดกับน้ำนี่อีก เห็นห้อยมันเล่นเด้อ หลังแรก เป็นอันเติด ถึก มันบ่ได้ใส่ไกลๆกันนะเบิ่งห้อยมันออกมาเล่น แม่นเบิด เมื่อคืนนี้มันก็มา นี่ เบิ่งแต่ห้อยมันออกมากิน แต่หนูนี่มันคือบ่กินข้าว เบิ่งห้อยตีน เบิ่งแต่ห้อยตีนหนูหูหนู โอ้แต่หนูก็บ่ออกมากินกับซะนะเอากินข้าว หลังนี้ก็บ่ถูก ขนาดหูมันอยู่ม่อๆกันนะนี่ ผ่านไปแล้วสองหลังกับเก้าหลัง สิมีโตมาถูกอยู่บ่เนี่ย นี่มีแต่หอยกิน ว่าหอยมันเหี้ยนกว่าเรา หนูเขาว่าหลายคักอยู่นะ มีฮอดหอยลากหาง แต่มันคือบ่เห็นโต โตมันเป็นจั่งใด เสร็จบัดนี้หลังนี้ก็บ่ถูก ยังคือเก่า ยังเหมือนเดิม สามหลังผ่านไป เมื่อวานนี้ไปใส่อยู่พู้นหลังหนึ่งดอนน้อยๆ แต่ถูกอยู่ ไปเบิ่งลุ่มนี่ คือคือบ่น้อเบิ่งฮอยตีนมันมา ມັນຄືບໍ່ມີໂຕຖືກ ສາມຫຼັງ ສີ່ຫຼັງກັບນີ້ ຫຼັງທີສີ່ ຄືເກົ່າ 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 งานนี้ไม่ได้แดก ອ້າວ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຖືກອີກ ແມ່ນບໍ່ເນາະ ຄືວ່າຮອຍກິນບັກຫຼາຍ ໄປໃສເບິດຊະໜູນີ້ ໂອ້ຍ ຫ້າຫຼັງແລ້ວເດ້ນີ້ ເຫຼືອອີກສີ່ຫຼັງ ຄືບໍ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕຕິ ຮອຍໜູຄືວ່າບັກຫຼາຍນະ ຮອຍຕີນບັກໃຫຍ່ອີກເດ້ ມັນບໍ່ມາທางนี้บ่ ເດ້ ຈ້ອຍວັບ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ห่วย ມັນແມ່ນຢູ່ບໍ່ລ່ະ ມັນແມ່ນຢູ່ບໍ່ ຮອຍມັນລາກຫາງເຂົ້າມາບັກຄັກໆ ເອົ້າ ເຫຼືອອີກສາມຫຼັງ ໄດ້ກິນໂຕກິນຕອນຢູ່ຫວະ ໂອ້ ຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຖືກ ຄືຢູ່ບໍ່ ຮອຍກິນເຂົ້າບັກຫຼາຍ ຫື ບໍ່ຖືກຈັກໂຕ ຈະບໍ່ໄດ້ໄຟຈູດກໍເຮົາດິບວະ ເดี๋ยวละ โอ้ สิบ่มีติดโตติดตนเมื่อจักโตเลยว่ะ โอ้ย เนี่ยฮอยเที่ยวแท้เอาว่าเนี่ย โตซ้ำเนี่ย โอ้ย สิได้ดึกทิ่มแล้วแนวนี้ หนูขาวเนี่ย อู้ บ่หมานบ่หมานมื้อนี้ บ่คือบ่คือบ่คือ